มันเยอะมากอ่ะ เยอะ
ไหนมันเยอะมาก
มากอ่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย
เอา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 
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเย็บ
นี่เข้ามาขอเป็นน้องนี่ ตัวเองโตกว่าก็ต้องเป็นพี่สิ นี่
อุ้ย
ปากมันแหลมๆเนาะเห็นไหม
อุ้ย
นี่ ปากมันแหลมๆ
อุ้ย
เราได้ถ่ายรูปด้วย อุ้มสิ
มันหนักไป
จะหนักอะไรตัวเล็กๆนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย <laughs> มันดูดมือเหรอ <laughs> มันดูดมือ โอ
มัน้คันตรงนู้นเลยอ่ะ
ย อย่ากัดนะอย่ากัดนะ
มันอ้ำเลยอ่ะ
มันไม่ใช่นมนะเนี่ย มากินทำไมเนี่ย
มันใช่มือ
มันนี่มันคือมือนะเนี่ย <laughs>
อย่าเลีย
เหมือนมันยิ้มเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย เหมือนมันยิ้มเลยเนี่ยโอ้ <laughs> เต้าหู้ เต้าหู้เล่นกับแพะน้อยแล้วนะครับนี่เอาเอา เอาเอา
มันขนด้วย ไอ้ยอย่า เฮ้ยมันอย่าไม่ใช่นมนะอุ้ย อุ้ยมันมา
มาสองตัวละมาสองตัวละ
จุ๊บกัน
มาสองตัวละ นี่นี่ตาอยากจะอุ้มให้ดู ดูนะ นี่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 เห็นไหม นี่อุ้มได้แล้ว นี่เห็นไหม นี่ อุ้มได้แล้วนี่ ตัวหูกล้าอุ้มไหม
มันกัด
มันไม่กัดมันเลียมือเฉยๆ ไปลูกไป
อุ้ยชนกัน
เขามาเล่นด้วย
ชนกันเลย ซัดกัน แม่มันหนูเนี่ย
โอ้ ไปนู่นไปกินอาหารนู่นไป
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
มันนึกว่าเราเป็นแม่มันนะเนี่ย มันจะมากินนมเนี่ย
ไม่มีอะไรหาแล้ว
โอ้โหดูไหม คุณลุงทำคอกให้มันเห็นไหมนะ
ดู แม่ไม่ให้กิน
เลียมือแล้วเลียมือกันแล้ว มันดูดมือไหม
ดูดอ่ะอุ้ย อุ้ยอย่า
โอ้เสียงหัวเราะพอใจหลาย
ไม่ใช่ โอ้ย อุ้ย
ชอบตัวไหน หูชอบตัวไหน ตัวนู้นเหรอ
โอ้ย ว้าย ไปกินแล้ว
พอยัง มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้หอมกระเทียมมาแล้วครับ นู่น โอ้กัดมือกัดมือกัดมือ โอ้กัดมือกัดมือ
มันเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ไปแล้ว
บอกไม่ปีมใช่ไหมปีมหูมาเล่นกับแพะ โอ้ฝั่งโน้นยิ่งเยอะเลยหู นู่นน่ะ นู่นทางโน้นน่ะ
เลย
แต่มันตัวใหญ่
ตัวเล็กอยู่ไหนอะ
ฮะ
ตัวเล็กอยู่นี่
นี่ตัวเล็กอยู่นี่ก็มี นี่
นี่ไง นี่ไง เนี่ย นี่แม่ นั่งกินอาหารอยู่
ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันขึ้นนะ มันขึ้น
ชอบตัวไหน
อุ้ย
นั่นมันเดินมาหาเราละ
เป็นไร
เดินมาหาเราแล้วนี่
เ
เดินมาหาเราแล้ว นั่น
แบะ แบะ อุ้ย
ร้องยังไงนะ
อุ้ย
นู่นไปแล้วนู่นนะ
อุ้ย
ไม่มาเล่นกับเราเลยอ่ะฝั่งนี้นะ เนาะ
อุ้ยมันรอดเลย รอดตัวหนึ่งอ่ะ
เรียกมันมาสิมานี่มานี่มานี่โอ้
มานี่
มันชนกัน นั่นน่ะเห็นไหม นู่นน่ะมันชนกัน
อุ้ยมันออกมันเข้าไปแล้วอ่ะ มันมีหมาด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
โอ้ ไปแล้วมันเข้าบ้านมันแล้ว
เข้าบ้าน
นู่นชนกันเลยเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะ
อุ้ย อุ้ย
ปะ พอยัง
ยัง
ยังโอ้ เจอของชอบแล้วทีนี้เนี่ย
มันเลี้ยวไปเชิญกันอีก
มันเล่นกันเฉยๆ
อุ้ยกระโดดเลย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยกระโดด กระโดดกระโดด ไม่กระโดด
ดูซิมันจะให้เราเล่นด้วยไหม
เล่า
มานี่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 
อุ้ย
มันจะให้เราเล่นด้วยไหม
อยากกิน มันมี
โอ้มันไปแล้วมันไปแล้วนู่นน่ะ โอ้มันไม่มาหาหู้เลย
มันไม่ชอบมั้ง
ไม่ชอบหู้มั้งเนี่ย
ขี้
<laughs>
เลย
ขี้แพ้น้อย
อุ้ยอุ้ย เรียกอะไรเนี่ย อู้
อู้
เร็วเร็ว
มีคนมาหา ปะ
อีกคนนึงไม่มา
มีคนมาหา
มันวิ่งมาตรงเนี้ย